สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเราไปส่งน้องเบเบ้นะคะไปด้วยกันค่ะ ทำผมเสร็จแล้วมานี่เราตามมานี่ อันนี้รกมากเลย
ไม่เห็นครับไม่เห็น
เอาไปส่งน้องก่อน
อ่ะ
วันนี้ฝนตกนะคะ ลูกค้าเอาร่มมาแล้วไม่เอากลับบ้านค่ะร่มลูกค้าค่ะ
อื มเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ไปเร็วๆมานี่ก่อนปล่อยมันไป เบเบ้เอานี้สัก3ช็อตมานี่เอา iPad มาฝากพี่ มานี่มานี่โพสสุดฤทธิ์เลยลูก
เฮ้ย
เก๋ๆ หนึ่งสอง หน้าดำลกดำดำ เบเบ้เป็นผู้หญิงคนแรกที่พี่ลงมาส่งหนึ่งสอง
ดีใจมาก
ตรงนี้เลย จริงปกติไม่ใช่ผู้ชายหนึ่งสอง หน้าเบเบ้หน้าตื่นแบบว่าโฆษณา ความจริงจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวหนึ่งสอง หนึ่งสอง คือจะเล่าให้ฟังว่าน้องเบเบ้ไปที่ถือให้พี่ส่ง หน้าทันสมัยนะแต่น้องไม่ค่อยมาสยาม
อืม
ใช่เดินยังหลงเลย
เดี๋ยวต่อไปจะต้องมาทุกอาทิตย์ทุก2 เดือนทุกเดือนนั่นต้องมาละ มาลูกมาเดินมาส่งน้องหน่อยแล้ว ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยเอาตรงนี้ก่อนนี่นะพี่จะคน ค่ะ เล่นอะไรอยู่คะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้เลยลูก ทำผมให้น้องหน่อยวงแก้มหน่อย โดนเขาเยอะนะ
แล้วกำลังทำให้ส่งร้านอยู่
เล่น
ทำให้ร้านอยู่
อีกส่วนหนึ่งพี่น้ำน้องรีบ
ทำงาน
หนึ่งสอง หนึ่ง งานมือเซตมานี่เลย เซตมาให้หน่อยเซตผมแล้วก็ตัว เดี๋ยวนี้เหมือนผู้ชายไหมทอม ตูดใหญ่ ลูกหนึ่งสอง อามทำไปถ่ายกับน้องไหมอาม
ไม่เอาครับ
ไอเหรอหนึ่ง
เอาอาม
หนึ่งสอง
ไม่ถ่ายเหรอ
เบเบ้เจอกัน มีเบอร์กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้นะ มาเรียนลูกมา วันนี้เป็นยังไงทักทายกัน ปิดแล้วยังเลยเหรอ
ยังพี่เอาเลย ไหนพี่ วันนี้คนเยอะนะครับพี่
คนเยอะนิดนึงมานี่เป็นพิธีกรเนี่ย แอบส่องนะคะ แอบส่องดูโน่นนะคะ นิดนึงลูกค้ามาละ ผู้หญิงมาบอกว่าเต็มเต็มนะคะเต็มเต็มค่ะไม่เอาผู้หญิงแล้วพูดเล่นค่ะ อันนี้มันหลบอะไรที่นี่แต่อามทักทายเพื่อนนิดนึงลูก อามทำไมสะโพกใหญ่เหมือนทอมเลยอาม
ทำไงได้ครับคนเคยอ้วน
ฉันเห็นแล้ว เมื่อกี้ฉันเห็นแล้วเธอแอบปลื้มเบเบ้อยู่เอ้ยโอเคนะ
ครับผม
จ้า